ทุกโขปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมผลบุญ ซึ่งนำความสุขมาให้ วันนี้ เรามาพูดกันถึงเรื่องของคำว่าบุญ บุญในที่นี้เกิดมาจากไหน บุญในที่นี้เกิดมาได้อย่างไร บุญในที่นี้ใครเป็นผู้หยิบยื่นมาให้ ในโอวาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้สอนเวไนยสัตว์ มาทุกยุคทุกสมัย บอกว่าบุญเกิดขึ้นได้จากศีล บอกว่าบุญเกิดได้จากสติ บอกว่าบุญเกิดได้จากสมาธิ บอกว่าบุญเกิดได้ทางปัญญา คำว่าศีลนั้นก็คือการสำรวมกาย คำว่าศีลนั้นก็คือการสำรวมวาจา คำว่าศีลนั้นก็คือการสำรวมกาย เรียกว่ากายวาจาใจของตนเป็นใหญ่ เรียกว่า กายของเรา จะต้องเป็นการที่ขับเคลื่อน ที่จะต้องขยื่นขยับได้ เพราะกายของตนของตนของมนุษย์ทุกคนนั้นเกิดมา จากมหาราช ทั้งสี่ คำว่ามหาราชทั้งสี่พระผู้มีพระภาคเจ้าเคยสอนเวไนยสัตว์ บอกอยู่ตลอดเวลาว่าธาตุทั้งสี่ก็คือธาตุน้ำธาตุลม ธาตุดิน และก็ธาตุไฟ แม้นว่าเรา จะอาจจะโกหกคนอื่น พวกพ้อง พี่น้อง แต่ว่าเราจะไม่สามารถโกหกตัวเองได้เลย เพราะว่าตัวเองนั้นประกอบไปด้วยมหาราชทั้งสี่ ที่อยู่ในร่างกายของเรานี้ มหาราชทั้งสี่คือธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุดิน และก็ธาตุไฟ มาประชุมปรุงแต่งกันเกิดขึ้นในสรีระร่างกายของเวไนยสัตว์เรียกว่าของมนุษย์ มนุษย์นี่เองที่เป็นก่อเกิด ขึ้นมาเพื่อที่จะ แสวงหาโลกธรรม คือความรู้แจ้งแทงตลอด ไปตามมรรคาสายแห่งการประพฤติ และปฏิบัติ ตามทางของพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านได้พยายามอบรมบ่มนิสัย สั่งสอนเวไนยสัตว์มา จนตราบเท่าก้าวเข้าสู่นิพพาน แต่พระองค์ท่านได้สั่งสอนเวไนยสัตว์ให้รักษาศีล เพราะศีลนี่แหละจะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้มนุษย์ ตกไปในที่ชั่วสำหรับผู้ใดก็ตามที่รักษาศีล จงพยายามรักษาจิตของตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ดังนั้นสาธุชนคนดีทั้งหลายคนอื่นจะเป็นอย่างไร คนอื่นเขาจะทำอย่างไร คนอื่นเขาจะพูดอย่างไรอย่าไปสนใจในเรื่องของคนอื่นจงดูแลจิตของตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดสำหรับผู้ที่อยากเจริญรุ่งเรืองในโลกนี้และโลกหน้าอย่าอาลัยอาวรณ์กับวันที่มันผ่านมา และก็อย่าวิตกกังวลกับวันที่ยังมาไม่ถึงจงดูแลศีลสติสมาธิปัญญาของตนเองในวันนี้ด้วยความถึงพร้อมด้วยการรักษาศีลให้บริบูรณ์ทุกทุกวัน เทอญขอเจริญพร